ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลลุยโรมาโนยัน ดิบาล่าลายูเวนตุสหลังจบซีซั่น ฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแล้ว เปาโล ดิบาล่าเตรียมชิ่งยูเวนตุสแบบฟรีๆหลังจบซีซั่นนี้ พร้อมเผยเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้ดิบาล่าเมินเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับม้าลาย สัญญาฉบับปัจจุบันของดิบาล่ากับม้าลายกำลังจะหมดอายุลงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งตอนแรกมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเจ้าตัวใกล้ที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ทว่าสุดท้ายทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ ทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเตรียมโบกมืออำลาทีมในฐานะแข้งฟรีเอเย่น โดยมีหลายสโมสรให้ความสนใจ ซึ่งลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าวเกี่ยวโยงด้วยเช่นกัน ดิบาล่าจะย้ายออกจากยูเวนตุสในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นแน่นอน ซึ่งตอนแรกมีการตกลงด้วยวาจาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ค่าเหนื่อยปีละ แปด ล้านยูโร บวกโบนัส สอง ล้านยูโร แต่หลังจากนั้นยูเว่กลับตัดสินใจปรับเปลี่ยนข้อเสนอของพวกเขา เปาโลไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ในปัจจุบัน รวมถึงข้อเสนอใหม่ และตอนนี้เขาพร้อมที่เปิดโต๊ะเจรจากับสโมสรอื่นๆแล้ว โรมาโนอัปเดตข่าวดิบาล่าในทวิตเตอร์ส่วนตัว ทั้งนี้ดิบาล่าย้ายมาจากปาแลโมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า โดยจนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นให้ทีมเบียงโคเนรี่ไปแล้ว สองร้อยแปดสิบสาม นัด ทำได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ประตู เดวิด ออสติน จาก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรชั้นนำของยุโรปที่กำลังให้ความสนใจในตัวของโคดี้ กัคโป ปีกตัวเก่งของ พี เอสวี ไอน์โฮเฟนอยู่ในเวลานี้ มีความเป็นไปได้อย่างมากที่ พี เอส วี จะปล่อยปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปี ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ออกจากทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าข้อเสนอนั้นมีความเหมาะสมกับตัวเลขที่พวกเขาตั้งเอาไว้ นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีสโมสรอย่างอาร์เซนอล บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกที่มีความสนใจ และอยากที่จะคว้าตัวกักโปไปร่วมทีมด้วยเช่นกัน และพวกเขาพร้อมที่จะทำการผลักดันในการคว้าตัวของเขาในหน้าร้อนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนที่ติดต่อสอบถามเข้าไปถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของกักโปอย่างจริงจัง และยังคงไม่ทราบแน่ชัดว่าค่าตัวของเขานั้นเท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้า ล้านยูโรถึง ห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว ฝันไปเถอะเดอะคอป เดอบรอยลั่นขอหยุดลิเวอร์พูลได้แค่แชมป์คาราบาว อหังการสุดๆ เควิน เดอบรอยน์ จอมทัพทีมแมนซิตี้ประกาศสงครามเต็มรูปแบบกับลิเวอร์พูลแล้ว โดยการป่าวประกาศขอทำลายความฝันคว้าแชมป์สี่รายการ ของทีมคู่ปรับสำคัญให้หยุดอยู่แค่แชมป์คาราบาวครับ ใบเดียวเท่านั้นในซีซั่นนี้ ถึงขณะนี้การชิงความยิ่งใหญ่ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลกำลังเป็นไปอย่างดุเดือดเผ็ดร้อน โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่เรือใบสีฟ้าส่งสัญญาณออกมาว่าต้องการพาทีมเขมือบทริปเปิลแชมป์หลังนำทัพเรือใบบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันกระเจิง สี่ต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบตัดเชือกถ้วย เอฟ เอ คัพเป็นผลสำเร็จ โดยทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีลุ้นคว้าโทรฟี่แชมเปี้ยนลีกอีกรายการด้วย ด้านหงแดงยังอยู่ในเส้นทางการเหมาคว้าแชมป์ทั้งสี่ใบในซีซั่นเดียว โดยทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ประสบความสำเร็จด้วยการเป็นเจ้าของถ้วยคาราบาวคัพเรียบร้อยแล้วจากการดวลลูกโทษตัดสินเอาชนะเชลซี อีกทั้งหลังบุกไปเฉือนฟอเรสต์หนึ่งต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบตัดเชือกถ้วย เอฟ เอ คัพได้เช่นกัน ปรากฏว่าสองทีมยักษ์ของพรีเมียร์ลีกถูกจับสลากให้บดเกือกกันเอง ซึ่งหมายความว่าจะมีหนึ่งทีมที่ต้องผิดหวังกับการซิลแชมป์อีกหนึ่งรายการอย่างแน่นอนแล้ว อันรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย ที่ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสสมหวัง และผิดหวังไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันสักเท่าไหร่ กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกองกลางทีมชาติเบลเยียมของถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมได้ประกาศเปรี้ยงว่าจะหยุดโอกาสเหมาสี่แชมป์ของเรดแมชชีนให้ได้ เนื่องจากแมนซิตี้ต้องการคว้าแชมป์ที่เหลืออยู่ทั้งหมดอีกสามรายการ เราต้องการชนะทุกนัด มันเป็นเป้าหมายของเราตั้งแต่เริ่มต้นทุกๆซีซั่นอยู่แล้ว เราไม่ได้แชมป์คาราบาวครับ แต่เรายังมีลุ้นอีกสามรายการ เดอบรอยน์เอ่ย มันจะเป็นเรื่องที่ยากหลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติ ทุกเกมจะมีความพิเศษ และเราจะพยายามทำให้ได้ด้วยการคว้าแชมป์ทั้งสามใบ เราต้องการได้แชมป์ทุกรายการเสมอ ดังนั้นเราจึงพร้อมลงเล่นในทุกๆรายการ อย่างไรก็ดีแมนซิตี้มีผลงานไม่สู้ดีในสองครั้งหลังที่เวมบลีย์โดยพ่ายให้กับเชลซีและอาร์เซนอลก่อนต้องพลาดกับลิเวอร์พูลในรอบตัดเชือกถ้วย เอฟ เอ คัพ เราได้เล่นในรอบตัดเชือกเป็นประจำในทุกๆซีซั่นกับเป๊ป กวาร์ดิโอลายกเว้นซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด เดอบรอยน์ระบุ แต่การได้เล่นที่นั่นครั้งแล้วครั้งเล่าแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและคุณภาพของทีมนี้ แม้บางทีเราอาจไม่ชนะ เราก็ได้เล่นที่นั่นเสมอ และเราต่อสู้ตลอดเวลา มันคือความสำเร็จชิ้นเล็กๆของทีม แต่เราต้องการชนะที่นั่นอีกครั้ง เจมส์เพียสจาก The Athletic รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะให้ผู้เล่นที่ไม่มีภารกิจในการไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขานั้นพักหนึ่งสัปดาห์ จากนี้คล็อปป์ต้องการให้ผู้เล่นของเขาได้ทำการพักผ่อนอย่างเต็มที่ หลังจากที่ได้สู้ศึกหนักหลายๆเกมที่ผ่านมา และความสำคัญในการฟื้นตัวก่อนที่พวกเขาจะกลับมาอยู่ในความกดดัน และความเข้มข้นจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังเข้มข้นอย่างมากในเวลานี้ สำหรับผู้เล่นบางคนจะยังคงมีโปรแกรมการออกกำลังกายเฉพาะบุคคล เพื่อให้อยู่ในระดับที่พร้อมสำหรับการแข่งขันได้เสมอ จากนั้นทีมหงส์แดงก็จะกลับรวมตัวกันอีกครั้งที่สนามเคิร์กบีในสัปดาห์หน้า เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมที่เปิดรังแอนฟิลด์พบกับทีมวัตฟอร์ดต่อไป ห้ำหั่นกันเองก่อนกลับมาลุยคิวเตะที่หนักหน่วงช่วงเดือนเมษายน จากนี้เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติ โดยสองแข้งลิเวอร์พูลอย่างโมซาลาห์กับซาดิโอ มาเน่มีเกมแห่งชีวิตรออยู่ อียิปต์กับเซเนกัลมีคิวดวลกันอีกครั้ง คราวนี้เป็นศึกฟุตบอลโลกโซนแอฟริการอบเพลย์ออฟในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า และอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ เพื่อหาผู้ชนะคว้าตัวไปเล่นรอบสุดท้ายที่กาตาร์ หลังทั้งคู่เพิ่งดวลกันเองในเกมชิงเจ้าทวีป เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์และเป็นมาเน่ที่สมหวัง ไม่มีซาลาห์ไม่มีมาเน่ความละเอียดของคล็อปป์ ขอขอบคุณบทความจากตังกุย กุญแจของเรื่องนี้อยู่ที่ซาดิโอ มาเน่ สภาพร่างกายของมาเน่ฟิตพร้อมไม่มีปัญหาบาดเจ็บใดๆรบกวนจิตใจก็พร้อมที่จะลงสนามเช่นกัน ในรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลถ้วยอย่างนี้ใครๆก็คงอยากจะลงเล่นแต่เจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ใส่ชื่อเขาในทีมแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่ใช่เพราะ drop ไม่ใช่ฟอร์มตกหรือมีอคติไม่ใช่เรื่องแท็กติกใดๆหากเป็นเรื่องหัวใจล้วนๆมันแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นละเอียด ละเอียดทั้งด้านการทำงานและละเอียดอ่อนในเชิงความคิดมาเน่ไม่มีชื่อเพราะโมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่มีชื่อฟังแล้วไม่เห็นจะเกี่ยวกันแต่คล็อปป์มองว่ามันเกี่ยวและเกี่ยวอย่างมากเสียด้วย ในรายชื่อผู้เล่นของลิเวอร์พูลเกมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมานักเตะตัวหลักหายหน้าไปสี่คนไม่มีชื่อเลยทั้งตัวจริงสิบเอ็ดคนแรกและตัวสำรอง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันโมฮาเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ กรณีของเทรนต์ไม่มีคำถามอะไรแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเจ็บกล้ามเนื้อด้านหลังต้นขาเล่นไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วตามข่าวที่ออกมาแต่อีกสามคนหายไปพร้อมกับความสงสัยจากแฟนบอลและนักข่าวคล็อปป์ไม่ปิดบังเหตุผลใดๆเขาให้สัมภาษณ์กับสถานี ไอ ที วี ที่ถ่ายทอดสดเกมนี้ว่าร็อบโบไม่สบายส่วนซาร่านั้นทีมไม่เสี่ยงใช้งาน เพราะเพิ่งเจ็บเข่ามาจากเกมบุกชนะอาร์เซนอลกลางสัปดาห์ ถามว่าซาร่าเล่นได้ไหมก็คือยังพอจะเล่นได้แต่ทีมไม่เสี่ยงส่งลงเล่นก็แค่นั้น และคำพูดที่ตามมาของคล็อปป์นั่นแหละครับที่แสดงให้เราเห็นอีกครั้งถึงความละเอียดของเขา ในเมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ใส่ชื่อซาร่าเขาก็ไม่ใส่ชื่อมาเน่ด้วยเพราะซาร่ากับมาเน่มีเกมแห่งชีวิตและความรับผิดชอบมหาศาลรออยู่ อียิปต์กับเซเนกัลต้องเตะฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟตัดสินผู้ชนะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า และวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ทั้งคู่คือความหวังของคนในชาติเป็นหัวใจของทีมชาติและนี่คือการชิงตัวไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่เหมือนตลกร้ายทีมไอคุปกับสิงโตแห่งเตรังกาดันจับสลากมาชนกันเอง ซาลาห์กับมาเน่ต้องมาดวลกันเองเหมือนคราวที่เพิ่งจะชิงเจ้าทวีปกันไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ครั้งนี้ห้ำหั่นกันเองเพื่อไปฟุตบอลโลก ผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าเซเนกัลเจอกับทีมอื่นที่ไม่ใช่อียิปต์มาเน่จะมีชื่อในทีมชุดเยือนซิตี้กราวเมื่อคืนนี้ส่วนจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนั้นอีกเรื่อง เหมือนที่ทาคูมิ มินามิโนะกับหลุยส์ ดิอาซมีชื่อในทีมและได้ลงสนามทั้งคู่นั่นแหละทั้งญี่ปุ่นของทาคิและโคลอมเบียของดิอาซยังมีเกมชี้ชะตาลุ้นตัวฟุตบอลโลกรออยู่แต่สโมสรก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองใช้งานนักเตะตามปกติ เพราะคล็อปป์เข้าใจดีว่ากรณีนี้ไม่เหมือนกันอียิปต์กับเซเนกัลต้องหวดกันเองต่างฝ่ายต่างย่อมอยากมีทีมที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับสองเกมสำคัญที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเตะตัวหลักที่เป็นทั้งผู้นำและความหวังของพวกเขา ถ้าซาร่าไม่ได้เล่นแต่มาเน่ลงเล่นกับฟอเรสต์ความได้เปรียบเสียเปรียบจะเกิดขึ้นทันทีระหว่างทั้งสองชาติ ถ้ามันเป็นฟุตบอลทีมชาติเกมทั่วๆไป หรือในรอบคัดเลือกปกติ เขาอาจจะใส่ชื่อซาลาห์เป็นตัวสำรองเผื่อไว้ในเกมกับฟอเรสต์นี้ แต่นี่คือเกมชิงดำ จะได้ไปหรือไม่ได้ไปฟุตบอลโลกขึ้นอยู่กับสองเกมเหย้าและเยือนนี้ นั่นแหละครับ เขาก็แค่รู้สึกว่าไม่ควรทำ มันคือการให้เกียรติซาลาห์ให้เกียรติคนอียิปต์ให้เกียรติความหวังไปฟุตบอลโลกของอียิปต์ และถ้าเขาตัดสินใจแบบนั้นกับซาลาห์แน่นอนความคิดนั้นย่อมผ่านไปยังมาเน่ด้วย ลูกทีมของเขาทั้งคู่และทีมชาติของพวกเขาทั้งคู่ สมควรได้หัวใจสำคัญลงสนามในสภาพที่พร้อมที่สุด และพร้อมในแบบที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน ถ้านักเตะของเขาไม่มีการเปรียบเทียบเองค่า นักเตะของเขาย่อมกลมเกลียวกัน รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทีมย่อมได้ประโยชน์ และอย่าเพิ่งลืมประโยชน์ที่ไม่เกี่ยวกับคู่กรณีทั้งซาลาห์และมาเน่ เกมสำคัญระดับรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอล เอฟ เอ คัพ คล็อปกล้าหันทั้งสองคนออกแล้วมอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนอื่นๆในทีม เพราะผมเชื่อในตัวพวกคุณ ลงไปลุยให้เต็มที่เถอะ มีอะไรผมรับผิดชอบเอง มีเจ้านายอย่างนี้ถ้าเราเป็นลูกทีมของเขา เราจะรักเขาและวิ่งถวายหัวให้เขาไหมครับ การตัดสินใจไม่ใส่ชื่อทั้งซาลาห์และมาเน่ครั้งนี้ แสดงให้เราเห็นอีกครั้งว่าคล็อปป์มองทุกอย่างในภาพรวม ยึดผลประโยชน์ของทีมในอนาคตเป็นหลัก แม้เขาจะพูดเสมอว่าให้ว่ากันไปทีละเกมอย่าเพิ่งมองไกล แต่นั่นคือเรื่องของตารางคะแนน หากวิสัยทัศน์และความหวังดีของเขานั้นไปรอเราอยู่ข้างหน้าทุกที เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้มาตลอดนั่นแหละ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ